นอนนะลัคนาราศีที่ในเดือนสิงหาคม จะต้องระวังในเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์รักซ้อนนะครับนะฮะนะในเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์เรื่องรักซ้อนนะครับถ้านึกไม่ออกว่า เรื่องความสัมพันธ์เรื่องรักซ้อนความหมายคือยังไงผมขอฝากไว้เป็นแคปชั่นแล้วกัน ถ้าใจมันร้อนแรง <laughs> กระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัว นะฮะ ถ้าใจมันร้อนแรงกระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัวนะ แคปชั่นที่หนึ่งผ่านไปแคปชั่นที่สองตามมาติดๆ แค่เธอยักคิ้ว ต้นงิ้วก็แค่ถั่วงอก <laughs> กูเห็นต้นงิ้วเป็นถั่วงอกเลยไอ้ชิบหายซื้อน้ำมันหอยมาเตรียมผัดเลยอ้าวตายห่ามาดูโอ้ยตายห่าไม่ใช่ถั่วงอกนี่หว่าต้นงิ้ว นะฮะเนี่ยแหละนี่แหละสองแคปชั่นนี้แหละขำค่าคุณอะไรนะเนี่ยคุณอังเหรอฮะอ่านไม่ชัดไม่ได้ใส่แว่นนะฮะ เอาไอ้เหี้ยทิ่มตาอีกนะฮะ โอเคคุณอังอสังหาพารวยนะคะ ชมพู่ขำอะไรคะ นะ ลัคนาราศีที่ต้องระวังในเรื่องความรักและความสัมพันธ์ในเดือนสิงหาคมลัคนาราศีที่หนึ่งคือ ลัคนาราศีกันย์นะครับ กันมีใครกันบ้างนะกันเอากิติยานันท์หัวเราะอะไรคะ เขาฟังดวงกันอยู่เขากำลังค้ำเครียดเคร่งเครียดกันอยู่หัวเราะอะไรคะ นะฮะ นะฮะ นะ ถ้าใจมันร้อนแรงกระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัว นะถ้าเอาดีหน่อยก็ไปซื้อนั่นแหละตาหัวม้าลายนั่นแหละทนหน่อย ชื่อเสียงยาวนาน นะ ผัดแล้วร้อนเร็วดีนั่นแหละ นะฮะ นะฮะ ถ้าใจมันร้อนแรงกระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัวนะฮะ นะลัคนาราศีกันนะระวังนะมีโอกาสจะไปเจอกับความรักหรือความสัมพันธ์ที่ยุ่งยากสลับซับซ้อนโอ้ยงงชิบหายนะฮะ นะฮะ นะฮะนะดูให้ดีเหอะ นั่นแหละลัคนาราศีกันลัคนาราศีที่หนึ่งเลย คุณอ้อเหรอฮะบอกว่าอะไรนะฮะลัคนากันค่ะอาจารย์ มีแต่คนยื่นบันไดให้ปีนต้นงิ้วค่ะ โอ้ตายแล้วมีแต่คนยื่นบันไดให้ปีนต้นงิ้ว นะฮะ เอาเข้าไปเอาเข้าไปนะฮะเอาเข้าไป มียื่นบันไดมาด้วย นะฮะ นะคุณอ้อเอาไฟฉายไหมไฟฉาย ปีนข้างหนึ่งเกาะไว้ข้างถือไฟฉายด้วยเฮ้ย มันถูกมันใช่หรือเปล่าวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้ห่าไอ้คนให้บันไดมึงก็ต้องให้ไฟฉายเขาด้วย ไอ้ห่าเอ้ยค่ำๆมืดๆอ่ะปีนยังไงอ่ะบางทีมันก็ต้องดูเหมือนกันน่ะ นะฮะเอา นะฮะ นะฮะ มาอีกแล้วโสดมา6 ปีแล้วไม่เคยเจอใครอีกแล้วมา6 ปีเนี่ยโสดมา6 ปีเนี่ยไม่ใช่ดวงแล้วเนี่ยฮะหน้าตามีปัญหาแล้วเนี่ยโสดมา6 ปีเนี่ย เว้ยเฮ้ย นะ โสดมา6 ปีเนี่ยไม่รู้จักดวงหรือจากอะไรกันแน่วะ เนี่ยบางคนบ่นมาเนี่ยโอ้ซินแสบอกว่า มิถุนจะเจอคู่โสดมา25 ปีแล้วโอ้ยถ้าผมโสดขนาดนั้นผมไม่ถามนะผมไปบวชชีพราหมณ์แล้วจริงๆเอา เว้ยเฮ้ย โสดมา25 ปีนี่เขาเรียกโสดเหรอวะ นะฮะ โอ้ยงงที่หายเลย คุณอ้อบอกว่าส่งมาเลยค่ะ <laughs> ไฟฉาย โอ้ย ไม่มีไฟฉายเลยคุณอ้อมีแต่ หลอดไฟ LED ได้ไหม <laughs> อยู่ตรงนี้พอดีเลย <laughs> โอ้ยกูงงโอ้ยนะฮะ <laughs> โอ้ยตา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 ย อะไรเนี่ย โสดมา10 ปีไม่เอาใครค่ะอาจารย์ทำไงดีคุณอางอสังหาโสดมา10 ปีไม่เอาใครเลยเหรอ อุ้ยตายตาย นะฮะ โอ้ย นะฮะ นะลัคนาราศีกันนะ นะฮะมีโอกาสที่จะมีความรักจุกจิกยุ่งยากนะฮะ นะฮะ ใครเนี่ยคุณสา ดาวเรืองไม่มีจังหวะให้โสดเลยค่ะอุ้ยตายอันนี้เขาเรียกสวยเลือกได้นะเนี่ย สวยเลือกได้ก็มาด้วยเว้ยเฮ้ย นอกจากกระทะทองแดงแค่เครื่องครัวโสดมา25 ปีสวยเลือกได้ก็มาด้วย แล้วก็เมื่อกี้ก็จะปีนมีคนยื่นบันไดให้อีกไฟฉายก็ไม่มีให้อีก มึงเห็นใจเขาบ้างไหมเขาต้องปีนขึ้นบันไดอะไฟส่งไฟฉายมาให้เขาบ้าง เว้ยเฮ้ย ลัคนาราศีต่อไป นะระวังเรื่องความรักและความสัมพันธ์นะนั่นก็คือชาวลัคนาราศี สิงห์สิงห์จ้าสิงห์มีใครสิงห์บ้าง เฮ้อเนี่ยเสาเล็งรักเนี่ย นะ เสาเล็งรักเนี่ย นะครับ เสาเล็งรักเนี่ยนะคะแล้วก็ดาวศุกร์จะไปอยู่วินาศอีก แม่งจะต้องมี สิงห์เนี่ยไปดูเลยสิงห์เนี่ย ต้อง มีลากกันไปกินในน้ำแน่นอน นะฮะโผล่ขึ้นมาแหนเต็มหัวเลย เนี่ยสิงห์เนี่ย นะฮะ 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 สิงห์เนี่ยระวังเถอะระวังให้ดี ต้องลากไปกินในน้ำอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวศุกร์เข้าวินาศอีกมึงเอ้ย ศุกร์เข้าวินาศอยู่กับเกตด้วย นะระวังเจอพวกหื่นๆนะบอกให้ นะระวังเจอหื่นๆนะ เอาใครวะเนี่ยหื่นชอบอีกเอาไอหากูหมดคำบรรยายแล้วหื่นบอกให้ระวังหื่นๆนะอันนี้บอกหื่นชอบอีก โอ้ยแล้วผมจะต้องไปบอกให้เขาระวังทำเตี่ยอะไร ในเมื่อเขาชอบ โอ้ยตายตาย เอาเนี่ยบอกให้ระวังนะ คนนี้บอกว่าชอบหื่นหื่นชอบอันนี้บอกว่าเตรียมตัวรอเลยค่ะ ทำไมไม่กลัวอะไรกันบ้าง คุณอันนาบอกเตรียมตัวเลยค่ะ คุณอะไรคมกิจแล้วเมียจะจับได้หรือเปล่าครับอาจารย์อันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆอ่ะว่าเมียจะจับได้ไหมล่ะแต่เอาเป็นว่าสิงห์เนี่ยแม่งมีโอกาส ต้องลากไปกินในน้ำอย่างเดียวเลยศุกร์วินาศไอ้ดวงนี้คุณไปดูดาวปัตตนิดาวคู่อย่างเดียวไม่ได้นะ ดาวศุกร์เนี่ยแม่งตัวมีผลเลยจริงๆไปดูให้ดีเถอะ นะฮะนะฮะคุณชัญญาบอกว่าจริงเปล่าคะอาจารย์ฝรั่งจะมาสิงหาแต่ตอนนี้ติดต่อฝรั่งไม่ได้แล้วจะติดต่อได้ไหมและเขาจะมาไหมเอานี่แทนที่จะกลัวอีกถามว่าเขาจะมาไหม โอ้ยนะฮะแล้วสายฝอด้วยนะสายฝอด้วยนะ แค่คิดก็ อยากจะเอายาดมป้ายตาแล้วเนี่ย ไม่ได้มีความกลัวกันเลย นะฮะนะฮะเอ้า ลัคนาราศีต่อไประวังเรื่องความรักและความสัมพันธ์นะ ลัคนาราศีต่อไปคือ นะฮะลัคนาราศีตุลนะ นะฮะ ตุลนะตุล มีโอกาสเนี่ยความสัมพันธ์รักจะยุ่งยาก นะฮะ รักซ้อนรักวุ่นวาย อะไรประมาณเนี้ยแม่งวนๆอยู่ตรงนี้แหละ นะฮะรักซ้อนรักวุ่นวายนะฮะ นะฮะใครเนี่ยหน้าตาไม่มีปัญหาด้วย อันนี้คิดเอาเองหรือเปล่าหรือว่าตัวจริงหน้าตาไม่มีปัญหาจริงหรือว่าคิดเอาเองว่าหน้าตาไม่มีปัญหา โอ้ยงงนะฮะแต่ละคนนะฮะรีบบอกเลยหน้าตาไม่มีปัญหาด้วย นะฮะเอ้า ปากลอกอีกกูเอ้ย ไลฟ์สดจนปากลอกเลยเว้ยเฮ้ย นะฮะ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 เนี่ยนะลัคนาราศีที่บอกเนี่ยลัคนาราศีตุลเนี่ยกระทะทองแดงก็แค่เครื่องครัวเนี่ยแค่เธอยักคิ้วต้นงิ้วแค่ถั่วงอกเนี่ยมีโอกาสเจอนะเว้ยบอกก่อน ดาวตุลเนี่ยมันเดินตุปัดตุเป๋แปลกๆมาพักใหญ่แล้วนะ ตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ย นะฮะแล้วสิงหาเนี่ยดาวเจริญคู่ครองเดินวินาศด้วย เป็นมหาจักรด้วยโอ้โหแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วมึงเอ้ย นะฮะระวังให้ดีนะ ตุลน่ะ หักห้ามใจไว้บ้าง บอกให้พูดจริงๆนะระวังให้ดีล่ะหักห้ามใจไว้บ้างเรื่องความรักเรื่องคู่เรื่อง เซ็กอะไรต้องระวังไว้นะไปเจอพวกประหลาดประหลาดแม่งกระโดดมาจากหลังตู้เสื้อผ้าเงี้ยระวังให้ดีเหอะไม่รู้จะพูดคำไหน นะฮะเอ้า ลัคนา <laughs> ลัคนาราศีกันย์ลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีตุล นะผมแซวเล่นนะฮะคุณอะไรเนี่ยนะฮะหน้าตาไม่ได้มีปัญหาหรอกนะฮะหน้าตาดีนะฮะ ลัคนาราศีอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ความรักดูแล้วก็จะจุกจิกยุ่งยุ่ง นะฮะจุกจิกยุ่งยุ่งอยู่ นะครับนะฮะ แม้ว่าเรื่องการเงินจะขยับดีแต่ความรักดูและจะจุกจิกยุ่งยุ่งยุ่งอยู่นั่นก็คือชาว ลัคนาราศีอะไร เฮ้ย ลัคนาราศีมีนมีใครมีนบ้างมีน นะดาวเจ้าเรือนคู่ครองอ่ะไปเป็นอริมหาจักรราชาโชค ดวงจะดึงดูด จะบอกว่า ดวงจะดึงดูดแล้วก็จะบอกว่าดวงจะมีเสน่ห์จะบอกว่าดวงจะดึงสะดุดอ้าวงงอีกกูนะฮะดวงจะดึงดูดคนแบบ มีเจ้าของบ้างเราหรือเรามีคู่แล้วแม่งมาชอบเราอีก อะไรอย่างเงี้ย นะฮะนะฮะ นะครับลัคนาราศีมีนนะดูให้ดีนะ มีโอกาส นะครับนะครับนะครับ มีนนะดาวไปอยู่เรือนอริด้วยนะครับ ดูให้รอบคอบแล้วกัน แล้วก็ราหูไปนำหน้าลัคนาอีกบางทีมันก็มืดมืดมึนมึนกงกงไปตามอารมณ์นี่แหละ ดูให้ดีนะฮะมีนน่ะ เนี่ยระวังจะมีความปัญหาเกี่ยวเรื่องความรักและความสัมพันธ์นะ รักซ้อนเราไปซ้อนเขาบ้างเขามาซ้อนเราบ้างต่างคนต่างซ้อนบ้าง ดูให้ดีก่อนแล้วกันนะ ลัคนาราศีอีกหนึ่งลัคนาราศีที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักและความสัมพันธ์นะครับ นะฮะอีกหนึ่งลัคนาราศีนะอีกหนึ่งลัคนาราศีอีกหนึ่งลัคนาราศี ได้แก่ชาว ชาวลัคนาราศี พฤษภ นะฮะพฤษภนะ พฤษภนะครับมีโอกาสที่จะมีปัญหาจุกจิกเรื่องความรักนะ เพราะตอนนี้ดาวเจ้าเรือนคู่ไปอยู่ในเรือนคู่ศัตรู นะฮะแล้วก็ดาวเดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ในมหาจักรอีกก็วุ่นวายน่าดูนะ นะฮะอะไรเนี่ยตุลไม่มีปัญหาเลยค่ะผู้ชายเข้าหาข้างหลังตลอด คืออะไรว่าผู้ชายเข้าหาข้างหลังตลอดฟังแล้วงง มันมีอะไรมันมีด้วยเหรอผู้ชายเข้าหาข้างหลังตลอดคืออะไร งงไว้เฮ้ยนะฮะ นะ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่จะมีความจุกจิกยุ่งยากเรื่องความรักนะระวังไว้นิดนึงก็ได้ นะครับอย่างน้อยก็คือเราจะได้ นะฮะระมัดระวังตัวถูกคุณน้ำตาลบอกว่าตายแล้ว พฤษภแฟนสิงแม่งสองดอกเลยทีนี้นะครับ นะฮะ อะไรเนี่ยว้ายอาจารย์แม่นอีกแล้วเพิ่งกัดกันมาค่ะนะฮะไอ้ระมัดระวังความสัมพันธ์นี่ก็คือระวังเรื่องการขัดแย้งเรื่องการทะเลาะด้วยนะ นี่แหละมันรวมความกันอยู่ตรงเนี้ยบางทีก็อยู่ด้วยกันก็จุกจิกมึนๆอื่นๆนี่แหละไอ้ที่บอกไปนี่ทั้งหมดนี่แหละนะฮะ นะ เอ้า ซินแสหมิงไลฟ์สดมา1ชั่วโมงจะครึ่งแล้วนะครับ ขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขและโชคดีนะ คิดสิ่งใดประการใด ขอให้ท่านสำเร็จสมหวัง สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ นะ มีแต่โชคดี นะครับมีแต่โชคดีแล้วก็ นะครับคิดอะไรทำอะไรก็ขอให้สำเร็จนะ นะฮะอ้าว นี่มีบทสวดมานะฮะเนี่ยเขาบอกว่าอาจารย์แม่นค่ะช่วงนี้ก่อนนอนสวด ก่อนนอนทุกคืนก็สวด มนต์พุทธังงิ้วธัมมังงิ้วสังฆังงิ้วค่ะโอ้ยตายแล้วแค่เธอยักคิ้วต้นงิ้วก็แค่ถั่วงอกนะฮะโอเคนะ <laughs> ไปแล้วสวัสดีครับขอให้โชคดีนะ ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ